พระบรมราโชวาท การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคล สังคม และบ้านเมืองใด ให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบครัน เหมาะสมทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้น ก็จะมีพลเมืองมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอด พระบรมราโชวาท ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบสินวิทยา ขอต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1ที่เคารพทุกท่าน ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนของเรามีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 266 คน มีนายกฤษณะ เนาวงศ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน โดยครูมืออาชีพและชุมชนมีส่วนร่วม ได้มีการวางแผนงานตามกลยุทธ์ในการบริหารจัดการ ผ่านการวิเคราะห์ SWOT เพื่อหาจุดแข็ง จุดอ่อน และดำเนินการตามแผนงานที่วางไว้ มีการตรวจสอบงานที่ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และนำผลของงานมาปรับปรุงการดำเนินงานอย่างเหมาะสม เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาสถานศึกษา เพื่อนำไปสู่เป้าหมายหลักคือผู้เรียน ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบสินวิทยา ได้ดำเนินการตามนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนี้ 1. ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบสินวิทยา ได้ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา เพื่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน และได้ขับเคลื่อนพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ 2. จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบสินวิทยา ได้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตยในสังคมร่วมสมัย 3. ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบสินวิทยา ได้ส่งเสริมให้มีการต่อยอดแนวคิด การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน พัฒนาศักยภาพ และคุณลักษณะผู้เรียนตามความถนัด ความสนใจ ด้วยการเรียนรู้อย่างมีความสุข 4. ส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบสินวิทยา ได้ส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต พัฒนาความสามารถด้านการอ่านตามแนวทางของการประเมินพิซซ่า 5. ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบสินวิทยา ได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม การมีจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ สร้างผู้นำด้วยกระบวนการลูกเสือเนตรนารี บำเพ็ญประโยชน์และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในด้านอื่นๆ 6. จัดการศึกษาแบบเรียนรวม โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบสินวิทยา ได้พัฒนาองค์ความรู้ เจตคติ และทักษะการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ได้สร้างเครือข่ายบูรณาการความร่วมมือ ช่วยเหลือเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษระหว่างสถานศึกษากับทีมสหวิชาชีพ 7. จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบสินวิทยา ได้พัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ ด้านคณิตศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านภาษา ด้านดนตรี นาฏศิลป์ ด้านกีฬา ส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้มีความสามารถพิเศษและซอฟต์พาวเวอร์อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับชาติต่อไป 8. เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบสินวิทยา ได้ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของสถานศึกษา เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ สร้างเครือข่ายและกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา รวมถึงสร้างภูมิคุ้มกันให้ผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด 9. เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบสินวิทยา ได้พัฒนาระบบการป้องกัน การเฝ้าระวัง และการดูแลช่วยเหลือเด็กกลุ่มเสี่ยง เด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน เด็กไร้สัญชาติ และสำรวจความต้องการจำเป็นรายบุคคล เพื่อไม่ให้หลุดจากระบบการศึกษา โดยบูรณาการความร่วมมือกับบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 10. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบสินวิทยา ได้พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้และสมรรถนะด้านวิชาการ ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning
โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบสินวิทยา ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านมา ณ โอกาสนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับคำชื่นชม เป็นกำลังใจ ตลอดจนคำแนะนำ เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพที่ยั่งยืนต่อไป